สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวรถ Hyundai H1 สองจุดห้า Deluxe รถปี สองพันสิบเอ็ด เกียร์ออโต้ เลขไมล์วิ่ง เก้าหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตร Book Service อยู่ครบ กุญแจอยู่ครบทั้ง สอง ชุด เครื่องยนต์ดีเซล สองพันห้าร้อย ซีซี เครื่องยนต์สมบูรณ์ ช่วงล่างเงียบ ขับขี่ดีมาก ภายในเบาะหนัง สิบเอ็ด ที่นั่งสีเบจเดิมโรงงาน ประตูเปิดได้ทั้งสองฝั่ง ภายในกว้างขวางสวยสะอาดมาก มีแอร์บนเย็นทั่วถึง ระบบไฟฟ้าใช้ได้ครบ รถไม่เคยมีอุบัติเหตุหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำ ยางใหม่ทั้ง สี่ เส้น ขอขายที่ราคา ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เล่มเอกสารพร้อมโอน สนใจติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สี่ หก สอง สาม ห้า แปด ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง The Best Used Car ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ